ย่ำเท้าไว้ก่อนนะครับอะขยับมาหน้านิดนึงได้ครับขยับมาหน้าอีกนิดนึงจะได้มองเห็นหน้าทุกคน Mambo ไว้ครับ อ่า Mambo basic ไว้ครับ Mambo basic ไว้ ด้านหลังได้ยินไหมครับ ได้ยินใช่ไหม Baby Mambo ครับย่ำเท้าไว้ อ่า ไปอีกรอบนึงครับสบายสบาย walk forward ครับ ยกเข่าอ่าเดินสบายสบายสูงสูงโอเคครับ left wide basic ไปครับ warm up ก่อนไหล่อย่าเกร็งนะครับสบายสบาย take time เลย baby mambo หมุนได้หมุนได้ หมุนได้หมุนได้ เอาหน่อย เอาหน่อย เดินหน้า อ่า ยืดแขนสุด อีกสองรอบครับ สุดท้าย grapevine แขน หมุนกลับได้นะฮะขออีกรอบนึงครับ Easy walk ขวา Easy walk basic นี้นะครับ อ่าย้ำหมัดย่อเข่านิดนึง ขวาซ้าย ทุกคนครับ Mambo หน้าข้างหลัง หน้าข้างหลัง march march front side back อีกหนึ่งรอบครับ Double V เข่าสองมือดึงเข้ามา ย่อเข่านิดหน่อย โอเคครับขออีกรอบ Mambo basic ครับ basic ไว้หายใจสบายๆครับ อ่า หน้า เกร็งหน้าท้องไว้นิดหน่อยนะครับ ลงน้ำหนักเบาๆ Mambo หน้าข้างหลังครับ หน้าข้างหลังขาซ้าย reverse turn ได้นะฮะหมุนได้นะหมุนได้นะซ้อมไว้ก่อน Grapevine warm ไปก่อนครับสบายสบายอีกสองรอบครับ สุดท้าย ล็อก back อ่า ล็อก back อีกสองเที่ยวครับสบายสบายสุดท้าย ทุกคนครับ Mambo หน้าข้างหลัง turn เน่ เอาทีละรอบนะ เดี๋ยวผมติดการเวียนหัว leg curl หายใจสบายๆครับขาพับขาเล็กน้อย ยกเข่าขึ้นนิดหน่อยครับสูงขึ้นนิดนึงอ่าเกร็งหน้าท้องนิดหน่อยครับสี่สามสอง side plank แตะปลายเท้าแตะพื้นบิดลำตัว ยกเข่าเล็กน้อย สวิงแขนนะครับเหวี่ยงแขนเบาๆเล็กขึ้นเหนื่อยหรือยัง เดินก็เหนื่อยเลยนะวันนี้ โอเคครับคุณครับย่ำเท้าไปครับอ่าเหมือนเดิมนะครับเหยียดแขนหน่อยกางแขนออกกว้างนิดหน่อยโอเคครับโค้งหลังไว้กางแขนครับ หายใจออกครับสบายๆกางแขนออกครับทุกคนเอียงตัว หายใจเข้าครับกางแขน หายใจออกสบายๆไปต่อครับเก้าเอียงเก้าเอียงให้ตึงด้านข้างเลยนะครับ อ่ายกเข่าขวา ตัวตรงไปด้านหน้านะครับ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกโค้งสะโพกดันไปหลังเยอะๆหายใจเข้าครับหายใจออกโยกเบาๆให้ตึงต้นขาด้านในอ่าขาชิดกันนะครับ ชูแขนขึ้นหน่อยเลยครับ โอเคครับหายใจออกลดแขนลงขาตึงๆนะครับ ชูแขนขึ้นหายใจเข้าครับโค้งตัวถอยสองรอบนะครับสองครับเอาตึงต้นขาด้านหลัง อีกรอบนึงครับอ่าม้วนไหล่หน่อยม้วนไหล่หน่อย โอเคครับ มาชิงไว้พร้อมหรือยัง?